แห้งได้แห้งๆหน่อยก็นี่เลย ฮอทดอกครับ หรือไส้กรอก นี่ เห็ดครับ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำข้าวผัดเคลียร์ตู้เย็นครับ ของมีในตู้เย็นก็เอามาใส่ให้หมดเลยครับผม เริ่มทำกันเลยนี่ น้ำมันก่อนครับ ก็เจียวเบคอนกันครับนี่ นี่ก็ซื้อมาติดตู้หลายวันแล้วครับ ใส่หมดเลยครับ เดี๋ยวมันจะเสีย นี่ครับ แห้งได้แห้งๆหน่อยก็นี่เลย ฮอทดอกครับ หรือไส้กรอก นี่ เห็ดครับ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นครับ เมนูล้างตู้เย็น ผัดครับ โอ้ ลืมครับ กระเทียมสับครับ นี่ครับ ถัดมาผมก็จะใส่มะเขือเทศครับ นี่ครับ ค้างตู้มาหลายวันแล้วครับ แต่ละอย่างค้างตู้ทั้งนั้นครับ นี่ครับ ก็จะแหวกกระทะไว้หน่อยนึงครับ แหวกทางนี้ดีกว่า ไข่ครับ ร้อยครับ ไข่ นะครับ ผักมาครับ ข้าวครับ นี่ครับ ประมาณสามจาน โอ้ ว้า รสครับ น้ำมันหอยครับ ประมาณ 2 ช้อนปูนๆ ซีอิ๊วดำครับ พอประมาณก่อน ฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ แต่งกลิ่นด้วยน้ำปลานิดหน่อย ตัดน้ำตาลสักนิดหนึ่ง แล้วก็ผงปรุงรสครับ คนครับตัวนี้ นี่ครับ คลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติดูครับ โอเคแล้วครับ เยี่ยมเลย นะครับ ไปจัดจานกินข้าวกันดีกว่าครับผมเนี่ย ฉุยๆ เลย ข้าวผัดล้างตู้เย็นเรียบร้อยครับ มากินข้าวกันครับผม สวัสดีครับ มากินข้าวกันนี่ ข้าวผัดครับ จัดการล้างตู้เย็นเซตใหญ่ครับ ใส่เปรี้ยวๆ จักหน่อย เป็นปากนิดหน่อย นี่ครับ อร่อยครับ คำโตๆ นะครับ อร่อยครับ เยี่ยมเลย ดีเลย ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม